ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เอ่อทำพิธีของหลวงตานะคะ อาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากร่วมสร้างวัดสร้างศาลาสร้างห้องน้ำเอ่อเลขทำพิธีของหลวงตาสามตัวหางเดียวนะคะ แล้วก็เลขฝันนะคะ เลขฝันของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ เลขฝันมีแค่สองตัวสองคู่นะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ได้ยินอยู่บ่ค่ะ
ครับเป็นจังไดน้อทั้งฝนฝนตกบ่
โต๊ะค่ะเมื่อวานนี่ก็ช่วงบ่ายไฟดับ แต่โทรหาก็บ่ได้โทรหาค่ะ
อ๋อ
ไฟดับแล้วก็ไล่อาจารย์เพิ่นให้ลงให้ก็ ไล่คลิปลงค่ะบ่ทันก็เลยบ่ทันได้โทรหาอาจารย์โทรมาแล้วก็ย้านเอาลงบ่ได้ก็เลย รอโทรมื้อนี้อะค่ะอาจารย์
ครับ อ๋อ ก็ อันแนวทางเลขหลวงตา
อ๋อหลวงตามันบ่ค่ะ
ตั้ง ตามเพิ่นเฮ็ด พิธีตั้งแต่พุ่นล่ะแต่วัน วันศีลใหญ่วันหยังก็วัน วิสาบ่ฮึ
ค่ะ เลขหลวงตา
ครับ
เพิ่นทำพิธีแม่นบ่ค่ะ
ครับเพิ่นเฮ็ดแต่พุ่นล่ะก็ได้มาอยู่แต่ว่าก็ ก็ไปซื้อเลขไว้ก็ฝันดีอยู่แหมก็เลย
ค่ะ
กันเลขเพิ่นเนาะเพิ่นให้ เพิ่นเฮ็ดพิธีเพิ่นเฮ็ดได้หนึ่งเจ็ดแปดเด้อครับผม
หนึ่งเจ็ดแปด
ครับ
เพิ่นให้ตัด ตัด
ครับ ตัดเลนเพิ่นก็มักหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดเพิ่นว่าครับเขาก็ตัดหนึ่งแปดไว้นำ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดแปด เพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับเพิ่นว่าสองคู่นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าสี่ครับกับแปดหนึ่งก็ตีไปนำแน่เพิ่นก็ว่าอยู่
ค่ะ
เพิ่นเลขเลขสามตัวหางเดียวเนาะเพิ่นให้บ่หลาย
ค่ะ แล้วบ่บ่ได้มีเลขสองตัวแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับวันนี้อัน อันนี้กับผมฝันเด้อผมได้ผมได้มาผมก็เลยซื้อซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง กับฝันสองคืนเด้กับฝันดีอยู่
ค่ะ ฝันว่างได้ค่ะอาจารย์
คืนแรกก็ คืนแรกก็ฝันว่าได้ อันคล้ายๆมันสิไปตกปลาแล้วล่ะแต่ว่าก็เห็นแต่ปลาคอนไหมแต่ปลามันบ่กินเบ็ดก็เลยจับลงไปจับเอา
ค่ะ
จับมาแล้วแบบอันมีแต่ปลาตายไหม ปลาคอมันตายไหม
ค่ะ
ได้หลายหลายแต่ว่ามันแห่งตายมันอ่าเมื่อคืนนี่ก็มาฝันว่า ไปได้ปลาคือการไป ใส่เบ็ดหลังสุดท้ายนั่นแหละพยายาม ไปดึงขึ้นมาปลาคอตัวใหญ่ใหญ่สองสองมือก็เอาบ่ปิดเด้สองมือก็บ่หุ่มแหม ก็เลยโจมโจมขึ้นมา อ่าโจมขึ้นมาทั้งโคก เสียดายว่า ปลาคอแต่มันมันเน่าแหมมันตายแหม
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยเสียใจว่าโอ๊ยเสียดายปลาตัวใหญ่บ่ได้มายามยามมื้อคืนเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
เสียดายเด้ปลาเน่าซั่นดอก ก็เลยว่าฝากความฝันว่าถ้าเชียร์ยามันเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ซั่นเด้
อ๋อ อาจารย์ตีว่าปลาตายเจ็ดศูนย์แปดศูนย์มันบ่ค่ะ
ครับครับแม่น ก็เน้นผมว่าเน้นเจ็ดศูนย์เพราะว่าเลข ปกติผมฝันเห็นปลาถ้าเป็นปลาค่อนะมันจะเป็นเลขเจ็ดเด้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกปลาดุกมันจะเป็นแปดนะผมก็เลยว่าการเลขเลขฝันไว้นำแน่ซื้อเลขแล้วก็ฝันดีอยู่
ถ้าเน้นเน้นเจ็ดศูนย์มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับเจ็ดศูนย์
อ๋อ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขหลวงตาทำพิธีนี่เป็นหนึ่งเจ็ดแปด ตัดให้หนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดแปดเน้นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดเลข อาจารย์ฝันนี่ฝันว่าปลาตาย ตีเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ปลามันเป็นปลาช่อนอาจารย์เน้นเจ็ดศูนย์มันปะค่ะ
ครับแม่นครับปกติ ก็เป็นเจ็ดแต่นะปลาปลาคอนะครับผม
ค่ะ เคยฝันย่ำไหนมันเป็นเจ็ดบ่มันแปดมันปะค่ะ
ครับคืองวดงวดเลขล่างออกแปดห้าผมก็ฝันว่าได้จับปลาดุกเด้
อ๋อ
ครับ ฝันว่าได้จับปลาดุกบัดนี้ ตื่นขึ้นมาก็มาฝันต่ออีกว่าคนเอา คล้ายๆหัวปลาสวายแบบบ่มีเกล็ดแหมเอามาให้ใส่ซ้ำมาให้มีแต่หัวแหมผมก็เลยตีแปดห้า
อืมอืม
เลขล่างออกแปดห้านะครับบางงวดบางใดๆนี่
แม่นค่ะ ออกว่าหันโดนแปดห้า
ครับนั่นล่ะอันงวดงวดนั้นฝัน มีแต่ปลาแบบบ่มีเกล็ดเด้ผมก็เลยว่ามันเป็นแปดห้านะ
อ๋อ อันนี้เป็นปลาช่อน ปลาช่อนมันมีเกล็ด
ครับอันนี้เป็น ครับแม่นเป็นปลาช่อนเบิดเลยแหม ผมก็เลยว่ามันสิเป็นเจ็ดศูนย์บ่ซั่นเด้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลาย
คันคันคันว่าปลาเน่า ครับคันปลาเน่าก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขหลวงตานั่นน่ะ
ๆอ๋อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ วัดนี้อยู่จังหวัดหนองคายนะคะ ที่เพิ่น เอ่อสร้างวัดสร้างศาลาสร้างห้องน้ำนะคะ เป็นเลขทำพิธีของหลวงตา กับเลขความฝันของอาจารย์สายบุญ อาจารย์สายบุญเพิ่นกับฝันฝันบ่หลายฝันหน่อยๆฝันว่า เอ่อไปตกเบ็ดได้แตาปลาตายนะคะปลาตายปลาเป็นปลาช่อนนะคะ ถ้าเป็นปลาช่อนเพิ่นว่ามันจะมีเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะเอ่อเลขหลวงตาทำพิธีนี่มันเลขสามตัวหางเดียวคือ เจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดนะคะหนึ่งเจ็ดแปดเพิ่นก็ให้ตัดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะคะนะคะ เพิ่นก็ให้เน้น หนึ่งเจ็ด กับเจ็ดแปดนะคะ เลขอาจารย์สายบุญฟันนะคะ อาจารย์เพิ่นฟันเพิ่นฟัน ปลาติดเบ็ดแล้วมันก็ตายนะคะเพิ่นตี มันเป็นปลาช่อนมันตีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ ตัวเน้นคือเจ็ดศูนย์นะคะ เพิ่นบอกว่าปลาปลาช่อนมันมีเจ็ดมันจะเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ ถ้าเป็นปลาดุกมันจะเป็นแปดศูนย์แต่ว่ากันแปดศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเราก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ แนวทางก็มีเขามีรุดนะคะ นะคะ เพิ่นก็ใหายบ่หลายนะคะ เลขหลวงตาทำพิธีเลขสามตัวหางเดียวนะคะ เลขความฝันของอาจารย์กับเลขสองคู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีซ้ำนี้นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขทำพิธีของหลวงตาสามตัวหางเดียวนะคะ